ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช้ได้ทุกอย่างค่ะ อันนี้ยอดเท่าไหร่คะ
สามพันครับ
ฮะ
สามพันบาทครับ
สามพัน
กราบสวัสดี วันนี้ก็พบกับ Bai.kpg เช่นเคยเนาะพี่น้องทุกคน นี่ไปแบบจับรางวัลแล้วได้ เป็นได้ได้บัตรนี้เนาะ แล้วเราจะ ไปซื้อของใน big c เนาะทุกคน บอกว่าเอาบัตรนี้ไปแลก จำนวนเงินอยู่นี่มันมี สามพัน บาทเนาะทุกคน บัตรนี้ไปแลกเนาะในจำนวนเงิน สามพัน บาท แต่ว่าเราจะบ่ อันที่ big c โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าอิมแล้วเนาะทุกคน มาลบ อยู่หน้าเอ็มเนาะทุกคน นี่เนาะข้างหน้าแล้วเนาะ เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็มีมือกลองแล้ว เราจะขึ้นไปที่ big c เนาะเราจะไปซื้อของเนาะว่าเราจะได้หยังเนาะกับบัตร นี่เลยบัตรนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ไปเบิ่งเนาะว่าเราจะได้หยังแหน่เนาะ อ่าใหญ่เนี่ยพร้อม ไปแล้วเนาะทุกคน นี่นะครับ นี่คือร้านเนาะทุกคน จะเข้าไปทางไหนคือนี่คือเป็น เอ็มพีเรียมนะครับทุกคน มุนเนี่ยอยู่ ตอนนี้ก็ขัดกรอบ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะนะทุกคน
เขาจัดงาน เดี๋ยววัคซีนมันอยู่ประมาณชั้นสอง เวอร์ นี่มั้ง นี่คือหานาฬิกานะทุกคน ไปกดเงินก่อนดีกว่าไปไปกดเงินก่อน เดี๋ยวพาทุกคนไปกดเงินจาก พันหนึ่ง อ่า ทุกคนรอนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพากดเงินก่อน
เอ๊ะเจ๊ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อ <laughs> ไปจ่ายบัตรอันนี้ไว้ จ่ายพันห้าก็พอ เนาะ จ่ายพันหนึ่ง แล้วสองสองพัน นี่ทุกคนคือห้างอยู่สำโรงนะครับทุกคน สำโรงอยู่อันนี้คือเขาเรียกเขาเอิ้นว่า อิมพีเรียมทุกคน ก็จะประมาณนี้คนก็จะหลายแน่หน่อยนึง เดี๋ยวเราจะพาไป big c นะทุกคนว่าเราได้หยังแน่ ห้างรองเท้า กระเป๋า ตอนนี้เราจะไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อน กดเงินก่อนนะครับทุกคน เลเวล เราจะพาไป big c นะทุกคน ไปชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปเอ้ยไปไปชั้นสองแล้วขึ้นไปชั้นสามนะทุกคน เราจะพาไป ตอนนี้ก็ถึง big c เอาถ่าย ถ่ายวิดีโอเอา ถามพนักงานก่อนนะครับทุกคน เอาบ่มั่นใจเนาะ ไปถามพนักงานครับว่า ถ่ายดีๆบ่ เอ๊ะ พี่พี่ครับขออนุญาตถามหน่อยครับ พอดีว่าบัตรอันนี้มันใช้ได้ทุก
มันเป็นบัตรอะไรอ่ะไม่เคยนะ
ไม่ใช่เอา ไม่ใช่ผิดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่เคยเห็นกิฟต์การ์ดอันนี้
เอาผิดโทษทีโทษทีใช่ใช่พี่ครับนี่
ได้ค่ะได้
อันนี้คือใช้ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช้ได้ทุกอย่างค่ะอันนี้ยอดเท่าไหร่คะ
สามพันครับ
ฮะ
สามพันบาทครับ
สามพันเดี๋ยวเช็คให้
คือตอนนี้เขาเช็คก่อนนะครับทุกคน
ใช้ได้ทุกอย่าง
คือใส่ได้ทุกอย่างใช่ไหม
ใช้ได้ทุกอย่างค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ บอกให้ถ่ายถ่ายดีๆอยู่
เพื่อนหนูไหม
ใช่ไปเลาะบึงก่อนนะครับทุกคน ดูดิมันถ่าย เราเบิ่งของก่อนนะครับทุกคนคือมันใช้ได้นะครับในราคา สามพัน นะครับในบัตรเราไปเบิ่งกันเลยว่าจะได้อะไรไปสิบะ
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
สั้นพี่ทางขึ้น
ตอนนี้เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้นสามอีกอีกชั้นหนึ่งชั้นสองบ่มีหยังที่ถูกใจที่เลือกได้ถ่ายรูปเป็นกล้องไปหุ่น
คนนี่ถือโทรศัพท์เจ็ดร้อยหนึ่ง
เออดงมวยใจ
ใช่เบิ้ลคอมมันราคาแพงกว่าดูสองหมื่น
สามพันหนึ่ง
จะบึงบอกเร็วหมื่นหนึ่งไม่ได้ย่อยเดี๋ยวเลยเห็นปะ เบเกอร์ โอ้ อ่า นี่อันนี้ เจ็ดร้อย สองตัวพันสี่ สองตัว
ไม่ถือเลยนะแม่ว่ายังไง เอามาเยอะ
กลมไม้บ้านดัก ทุกคน นี่นะ หมวกทำไมสองร้อย ราคาสอง อ่าไปเอากระติกน้ำดีกว่ามา อ่าเอากระติกน้ำ ใส่ดีๆเด้อ อะไร อืมสองร้อยจัดไปเลย พูดพูด ใหญ่เกิน ใหญ่เกิน ฮะ นี่ ใเอ็ด ร้อยกว่าบาทเอานี่เหรอ ตัวนี้ นี่เต้ เอาไปเด้ เหลือไหม อ๋อ ไม่ใช่นะ สามร้อย
อันนี้ร้อยหกสิบเก้า อันนี้ร้อยเก้าเก้าไหมคะ
ไอ้ตัวไหนดีกว่า
จะรังไปเลยเก้าเก้านั่น
ตัวนี้เกย ไปเสร็จหนา เนื้อโจกี่เต นี่ ห้าสิบบาทเนี่ย ถ่ายตู้ถ่ายรอบๆ เอา เราจูบุย ตาอะไรเนี่ยปัน
แต่
น้ำปั่นเนี่ยเครื่องปั่นเนี่ย
ไม่รู้แหละอันนี้เราเราจัง
ตัวนี้แปดร้อย ตัวนี้หกร้อย ตัวไหนก็พอแต่เอาดอกปัน พอได้กันจูน ปลา นี่ พี่ขับรถนี่ใช้ได้ไหม
ก็เดี๋ยวเห็น
เดี๋ยวไปจ้างกี่นะ เร็วๆเอารถ ซื้อตัวนี้ดีกว่า ไฟเบิ่มเบิ่มเยอะ
พันกว่าบาท
มันก็
เออเนี่ย
พี่เร็ว ไม่หารถครับ หาอันที่เข็นครับที่ใส่ของ ใช่ครับ ข้างหน้าใช่ไหม มาแล้ว มา
สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรือวังพัฒนาบุญ บรรพามาพัฒนางานที่ประวัติ มัธยม
อันนี้ดีกว่า
ครอบครัวสมรสกับคุณหญิงทรงสมร คชเสนี ธิดาของจอมพลถนอมกิตติขจร กับแพทย์หญิงจงกลกิตติขจร
พี่ครับ
บุตรธิดาห้า
อันนี้คือราคานี้เลยใช่ไหม
ใช่
พลเรือเอกสุทัศน์ คชเสนีถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่สามสิบ
ครับ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห
เอาไหม
<laughs> เอาครับ
กสิบสี่ ด้วยอาการติดเชื้อรุนแรง สิริอายุ
เดี๋ยว
เก้าสิบห้า ปี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยว
ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวาย พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพระอรุณนภาคุณากร ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อครั้งสิ้นพระชนม์วันที่ยี่สิบแปด
จะเข้า นี่เอาตัวนี้
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตัวน้อยนี่ก็พอแล้ว
พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพระอรุณนภาคุณากร สมเด็จพระพุทธาจารย์ เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
กรมหมื่นภูมินทรภักดี ต้นราชสกุลดาวัน ประสูติแต่แห่งตรัง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า มีพระนามเดิมว่า หัวทรงอาราธนาให้เสด็จไปทรงครองวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เพื่อเป็นพระปฐมเจ้าอาวาส
เอาลำโพงดีกว่า <laughs> เอาไปไปดูลำโพงดีกว่า
พระกร เช่น พระอภิบาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงพระผนวชในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก ทรงเป็นกรรมการ
พอกันนะ
สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ สิริพระชันษา ห้าสิบเก้า ปี องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานมหกรรมเกษตร บี ซี จี
ขอบคุณนะครับ
หารืออนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ชาติชีวิตของเทศบาลจังหวัดปทุมธานี
บ้านนี้
เอกองคมนตรีประธาน
สมาชิกมีไหม สมาชิก big c มีไหม
ไม่มีครับ
โครงการหลวงและข้าหลวงใหม่ ซี จี ขับเคลื่อน
เธอเอาอันนี้ดีกว่า
ซึ่ง
อันนี้เพิ่มมา
ศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโน
สองร้อยเนี่ย
โลยีจากขึ้นเพื่อแสดงถึงสาเหตุความเป็นวัตถุและเทคโนโลยีภาคการเกษตรในโครงการพัฒนา ด้วย บี ซี จี ตามนโยบายรัฐบาล
โอ้โห
เศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชนกลุ่มบ้านปากน้ำประดับนิวัฒกรรมเกษตรโดยใช้แนวทางมหาวิทยาสถานอว
กดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อยกระดับภาคเกษตรเป็นธุรกิจซึ่งประสบผลสำเร็จในการพัฒนาระบบการเพาะเลี้ยงแม ดอกไม้ประดับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำรวมกลุ่มผู้ประกอบการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรรวมกว่า เก้าแสนล้านบาทต่อปี พร้อมกับแนะนำสามกิโลกรัมสำหรับป้องกันกำจัดศัตรูพืชให้เกษตรกรใช้ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อตอบสนองแนวทางเกษตรปลอดภัยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยรวม ในงานยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไม้ดอกไม้ประดับนำพันไม้ดอกไม้ประดับที่ได้รับการพัฒนาจากพื้นที่ต่างๆ มาร่วมจัดแสดงณ คริสตัลพาร์คเพื่อให้สวนแห่งนี้เป็นภาพชีวิตของผู้ประกอบการและชุมชน อันจะนำไปสู่กรรมตามหลักการเกษตรปลอดภัย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการได้ดำเนินกิจกรรมในพื้นที่นำร่อง สอง จังหวัดได้แก่ จังหวัดลำปางและจังหวัดเลย
ในบ้านเราอยู่ ก็ตอนนี้ก็จะออกแล้วนะครับทุกคน จะกลับบ้านแล้ว ฮะ พอพอเมื่อย รื่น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 เร็วเร็วเร็ว อันนี้พอใส่ปะ สอบ ดีนะ เก็บเก็บเก็บ โอ้ มัน แกะได้เหรอ ก็ เดี๋ยวก็พอละ เรือ ค่ะตอนนี้ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับทุกคน